สวัสดียามเช้าครับเพื่อนสมาชิก จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับก็เช้านี้ก็เปิดน้ำกันหน่อยหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้ครับ ตรงนี้เป็นโซนที่เรียกว่าหมอนทองครับหมอนทองนะ ก็มีหลายไซส์หลายราคานะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น350บาทหน้าสวนนะครับแล้วก็รุ่น300นะครับรุ่น200นะครับนี่ก็รุ่น350รุ่น130บาท150บาทนะครับรุ่น200รุ่น200นะครับ อันนี้ก็200อันนี้150นะครับ ตอนนี้ก็ลดน้ำอยู่ครับเพื่อนสมาชิก ก็สนใจรุ่นไหนก็ลองมาดูนะครับเพราะว่าไม้ก็จะมากไซส์หน่อยนะครับสำหรับสาขานี้นะครับ ก็มีรองรังให้กับเพื่อนสมาชิกครับก็ มีถูกสุดอยู่ที่50บาท60บาทนะครับ อยู่อีกโซนหนึ่งอยู่โซนนู้นนะยังไม่ได้เดินไปนะครับ ตอนนี้ทีมงานผมก็เปิดน้ำแล้วก็ดูหัวเหวี่ยงที่มันอันไหนมันตันนะครับนี่ขนาดเราใช้กองเกษตรนะก็ยังต้องมีบ้างนะครับ ก็ตันก็แก้ไขนะครับให้น้ำมันโฟลว์นะครับตอนนี้เราก็จะลดน้ำ คือเช้านี้ผมจะลดน้ำเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ช่วงหลัง ลดน้ำเสร็จเนี่ยนะครับแล้วก็ใบแห้งแล้วเนี่ยผมจะพ่นยา นิดนึงกับบางโซนนะครับให้กับกล้าพันธุ์ทุเรียนให้มันได้คุณภาพนะครับ นี่สวยๆแบบนี้ครับอันนี้อยู่ที่200หน้าสวนนะครับ อันนี้150บาทหน้าสวนก็จะเหลื่อมล้ำกันนิดนึงความสูงนะครับแต่ถ้าเรื่องมาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับโอ้มาสวยนักแลนะครับหรือว่าเจ้ากิ่งกระโดงครับแบบนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆ ใครสนใจนะครับกล้าพันธุ์ทุเรียนนะครับมาได้เลยกระโดงก็มีถ้าอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ250 250นะครับ250แบบนี้ครับ โอเคครับดูน้ำกันนิดหนึ่ง กิ่งเป็นพุ่มหมดแล้วครับดูใบกลางสวยสมบูรณ์นะครับให้ดูแบบนี้ ใบ สวยเงางาม มาดสวยนะครับอันนี้ก็ผิดฉลาดแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มใบแก่ นะครับ นี่ สวยจริงๆนะครับใบนี้แบบสมบูรณ์มากนะครับ ใครสนใจเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีนะครับจังหวัดจันทบุรี นะครับข้างกระโดงมีนี่อันนี้กระโดงนะครับ กระโดงแบบนี้เลยอันนี้350นะครับข้างอันนี้200นะครับ200นี่ก็โคตรสวยเลยนะครับ รุ่นนี้เพื่อนสมาชิกในพื้นที่ก็ไปปลูกกันเยอะครับ สนใจโทรหาผมได้ที่ 089-939-2635 ครับ 089-939-2635 กับ ผมครับชื่อคิมนะครับอยู่สวนลุงหมูต้นไม้สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ โทรได้เลยสวนเปิดทุกวันครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น นะครับเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดสามารถมาได้เลยนะครับมาไม่ถูกก็พิมพ์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สำนักงานใหญ่ได้เลยนะครับหรือว่า ไม่ถูกจริงๆโทรหาผมอีกครั้งหนึ่งครับที่ 089-939-2635 ไม้กำลังพร้อมปลูกครับ นะครับพร้อมจำหน่าย แข็งแรงนะครับระบบรากสมบูรณ์สามารถนำปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องไปตัดรากอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเคลียร์ลิงหมดแล้วนะครับ แต่งรากหมดแล้วนี่ดูยอด โอ้มากนะครับแบบนี้ แล้วเจอกันครับที่สวนสวัสดีครับ